สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูวิธีทำการ ทำให้ปลาหมึกของเราสีเหลืองสวยแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมถังนะครับ เตรียมน้ำนะครับ ไอ้นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นขวดน้ำดื่มนะครับ บ้านผมนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นลิตรหรือ750นะประมาณ1ลิตรแหละครับเนาะ ใส่ประมาณ2ลิตรครึ่งนะครับ ใส่ประมาณ2ลิตรครึ่งนะครับเนี่ยครับขวดน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่2ลิตรครึ่งกะเอาก็ได้ครับประมาณ5นิ้วของเราอะครับ ประมาณฝ่ามือของเราอะครับ ให้เพื่อนๆทาบไปในถังเลยนะครับ ใส่น้ำประมาณ 2-3 ลิตรก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่อันนี้ผมจะใส่ให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมใส่2ลิตรแล้วเนาะ น่าจะเป็นขวดลิตรนะครับขวดนี้เนาะ นี่ผมจะใส่อีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นขวดลิตรก็ประมาณ2ลิตรครึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะมีอะไรอีกต่อไปนะครับ ทำไมปลาหมึก ออกมาสีถึงสวยนะครับ ใช้สูตรนี้นะครับสี ตัวปลาหมึกไม่ค่อยยุ่ยนะครับ ต่อไปเราจะเอาซีอิ๊วดำครับ นี่ ตราเด็กสมบูรณ์นะครับ จะใส่2ฝานะครับ ของเราจะใส่2ฝานะครับ ไม่ใช่2ช้อนโต๊ะ เขาเรียกว่าช้อนโต๊ะหรือเปล่าครับ ครับ บีบเข้าไป1ซีอิ๊วดำ2โอเค นี่นะครับ เวลาเรา ผสมสีนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ง่ายๆครับ นี่ สีเราจะไม่ออกสีเหลืองมากเกินไปครับ มันจะเป็นสี ที่น่าทานนะครับ เวลา เราไปจุ่มกับปลาหมึกนะครับ ก็ใส่ผงชูรสไปนิดนึง เพื่อความอูมามินะครับ ไปเทเยอะไป จริงๆใส่นิดเดียวก็พอนะครับ นี่ครับ ถ้าได้ที่แล้วก็ เดี๋ยวผมเวลาผมจะไปขายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามา ทำให้เพื่อนดูนะครับ ว่าสีมันน่าทานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณ5นิ้วนะครับผม เนี่ยครับ กล้องผมตั้งไว้นะครับ มันไม่เห็นนี่ครับ เพื่อนวัดประมาณ5นิ้วเนี่ยครับ พอดีเลย เพราะมันจะท่วมกับปลาหมึกพอดีนะครับ เนี่ยครับ นี่ แค่นี้ครับ น้ำหมักปลาหมึกไม่มีอะไรยากเลยครับ ง่ายๆ นี่ครับ บางท่านถ้าไม่รู้สูตรเขาไปใส่แต่สีครับ มันจะออกเป็นสีเหลือง มันไม่สวยครับ นี่ครับ มันจะออกเป็นสีเหลืองแบบ ยังไงผมบอกไม่ถูก เดี๋ยวเราจะมาใส่สีกันนะครับ นี่ครับไอ้นี่เป็นสีเหลืองเลมอนนะครับเป็นสีเหลือง ผมแนะนำให้เพื่อนๆเลยครับให้ซื้อสีแบบนี้นะครับไม่ต้องซื้อสีน้ำนะครับ เราใส่ไปเลยนะครับเป็น1ซองครับ1ซองหนึ่งเขาจะมี1กรัมพอดีนะครับ สีมันจะได้ออกมาเสมอกันเนาะถ้าเราไปใส่สีน้ำอ่ะเรากะไม่ถูก นี่ครับ สีเหลืองเลมอนครับเนี่ยครับจะเป็นสีแบบนี้ เพื่อนๆแคปหน้าจอไปก็ได้นะครับไปหาซื้อนะครับ แถวร้านขายส่งของต่างๆครับมีหมดนะครับ สีเหลืองเลมอนครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดใส่ ที่ถังนี่เลยนะครับ1ซองแล้วครับใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะครับ1ซองนะครับสีเขาจะเป็นสีแบบนี้ครับ มันจะมีสีเหลืองหลายสีนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆแคปหน้าจอนี่ไว้เราไปบอกเขาว่าเอาสีเหลืองแบบเนี้ยสีเหลืองเลมอน เป็นหวัด นี่ครับ สีเหลืองเลมอนนะครับย้ำไว้เลยนะครับ เพราะสีนี้สีปลาหมึกจะออกมาสวยนะครับเหลืองสวยนะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองอื่นผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับ สีมันจะออกมาส้มๆครับ เห็นไหมเคยเห็นไหมสีมันจะออกมาส้มๆผมถึงสถานที่แล้วเดี๋ยวผมจะ เอาปลาหมึกลงให้ดูนะครับประมาณ1นาทีถึง2นาทีก็ได้นะครับ <coughs> นี่ครับให้น้ำท่วมปลาหมึกเลยนะครับ นี่แบบนี้เพื่อนๆก็คนครับ สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้น้ำเขาเข้ากับสีปลาหมึกประมาณ1นาทีถึง2นาทีก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะเอาสีประมาณไหนนะครับ ครับแช่ไว้ก่อน นี่ครับสีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหม เห็นไหม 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 นี่ครับเราก็แช่ไว้สักพักนะครับ ให้น้ำซีอิ๊วดำกับน้ำผงชูรสกับสีเขาเข้าเนื้อปลาหมึกนะครับ นี่ สีเริ่มเปลี่ยนเริ่มสวยแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ แค่สีปลาหมึกก็ดูน่าทานแล้วนะครับ หลายอย่าง <coughs> กะประมาณ2นาทีแล้วครับนะครับ นี่ สวยไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ สีเหลืองเลมอนนะครับแล้วมาผสมกับซีอิ๊วดำนะครับโอ้โห สีมันดูน่าทานขึ้นไปใหญ่เลยนะครับ ไอ้ขมิ้นไม่ต้องไปใส่นะครับขมิ้นไม่ติดปลาหมึกนะครับ ขมิ้นไม่ต้องไปใส่ครับ มันไม่ติดปลาหมึกนะครับ ถ้าเขาถามเราว่าไอ้นี่เป็นอะไรคะก็บอกเขาไปตรงๆเลยนะครับ เป็นซีอิ๊วดำผสมสีครับสีผสมอาหารแค่นั้นแหละ นี่ครับ ถ้าปลาหมึกเสียบวันต่อวันยิ่งจะสวยกว่านี้นะครับ เพราะไอ้นี่ผมเสียบไปวันเสาร์ใช่ไหม เพราะวันอาทิตย์ผมขายของแต่ผมขายไม่หมดผมมาขายวันจันทร์นี่ไง ที่ลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ ลงคลิปการเก็บปลาหมึกนะครับโอเคได้ละ ครับสีเขาจะสวยไหมสวยไหมเพื่อนๆ ครับสีเด้งสวยมากดูดิ ปลาหมึกผม3 วันผมยังเด้งอยู่นะครับดูดิครับ นี่ ครับแค่สีปลาหมึกก็โอ้โหดูครับ โอเคนะเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กำลังหัดทำใหม่นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับเราเพิ่งขายนะครับ ถ้าขายแล้วท้อเลยก็ ท้อมีไว้ให้ลิงถือนะครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือนะ เพื่อน สู้ๆกันนะยังไงผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ